โอเค วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่นก
อยู่ที่โรงแรมน้ำแข็งที่อัลตา
พาเพื่อนๆมาดู
พาชม
กันนะคะชม
อันนี้คือโบสถ์
ข้างนอกจะลบเอสิบห้าองศานะคะ แต่ข้างในประมาณ เจ็ดแปดองศา
อ๋อ อันนี้อะไรเหรอที่นี่อ๋อเขา
นี่เขาจะเป็นน้ำแข็งหมดเลย
อันนี้ก็มีอะไรโบสถ์ใช่ไหม
เขาแกะด้วยน้ำแข็งนะคะ
คาทอลิกของเขา
อืม
ตรงนี้อะคาทอลิกของเขา ใครจะแต่งงานหรือคู่รัก
คู่รักที่จะแต่งงาน แต่งได้
สวย
นั่งแต่งงาน น้องมน
หนาว
มากันสามคนวันนี้ ตรงไหนที่ว่าไอ้เขาให้นั่นน่ะ
ก็หนูมืดนะ
ที่ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ
หนูเอาโทรศัพท์มาผิดเครื่องต้องเอาอีกเครื่องมาถึงนั่น
ไปค่ะไปดูกันค่ะ ที่นอร์เวย์นะคะ ทางเหนือของนอร์เวย์
Da har vi isbaren rett fram.
เราจะแกะเป็นน้ำแข็ง
Den heter nå Valhall, selvsagt. Når det er
โอ้ย
เจ็บเลือดเลย โอ้ยตรงนี้อะไรนี่
ถ่ายรูป ตรงนี้สวยถ่ายรูปสวย
ตรงนี้สถานที่อะไร
อันนี้เป็นบาร์ไงพี่
โอ้บาร์เหรออันนี้เขาเรียกว่า
นี่ไงเขามีเขามีเครื่องดื่มให้เรา
อ๋อนี่
บาร์
ดื่มฟรี
ไงเราก็
มีเครื่องดื่ม
ด้วยไง
ดื่มดื่ม
ด้วย โอ้ยดีเหรอ มามากินดื่มกันหน่อยเราคนละเป๊ก
จ้ะ
<laughs> หนาว
น้ำอะไรน่ะ
น้ำหวานแก้ไอ้
เอามาไทยพี่น้ำสดตรงนี้
แก้หนาวนี่แหละ
มีเครื่องดื่มด้วยเหรอ
เขามีเครื่องดื่มให้คนละแก้วค่ะเราแก้วกลับบ้านไปด้วยเลยก็ได้นะ
เป็นโรงแรมน้ำแข็งนะคะ ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ ตรงนี้ก็สวยมากเลยนะคะ นี่เขาแกะสลัก ข้างในนี้จะไม่ค่อยหนาวมากนะคะ ข้างในเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยหนาวมาก เขาแกะสลักสวยมากเลย
เอาแก้วไปด้วยได้ใช่ไหมไม่ใช่
เขาก็จะทำเป็นบันไดขึ้นไป นี่เป็นน้ำแข็งจริงนะคะเนี่ย
โอ้ยเป็นน้ำแข็งเหรอ
ใช่เป็นน้ำแข็งค่ะ
เป็นน้ำแข็งจริงๆ
ใช่
แก้วน้ำแข็ง
พี่นกอะไรหน่อยอ๋อพี่นกตั้งวิดีโอไว้นี่เอาวิดีโอใช่ไหม
จับได้ค่ะน้ำแข็ง
ไม่เป็น
เอารูปหรือวิดีโอ
ระวังเมานะ
มามาชิมเลย เย็นมาจับสโก้ด้วยกันเลยค่ะลูก เอาสโก้ค่ะ